นบุฟเฟ่ทุเรียนจ้า เรารอบต่อไปนะครับอันนี้เป็นชั่วโมง หน้าเรา1 ชั่วโมง นะจะเป็นบรรยากาศกันเองมีน้ำดื่มฟรี นะครับ สรุปเรามา7 โมงเช้ามารับบัตรคิวได้รอบบ่าย 3ทุกคนส่วนคนที่กินรอบแรกก็คือรอบ10 โมงนะครับเขามาตั้งแต่ตี 2ทุกคนจ๋า เดี๋ยวให้เราเห็นบรรยากาศตอนเราเข้าแถวเข้าไปนะนี่เพิ่งเริ่มนะฮะกำลังนั่งโต๊ะแล้วเดี๋ยวเขาทุกคนก็จะไปหยิบทุเรียนทุเรียนมากินจ้ะ เมื่อกี้เราถ่ายฝั่งนู้นนะมีคนตะโกนห้ามถ่าย จะเป็นแบบ เหมือนกับ คนนี่แหละที่มากินก็คงแบบว่าไม่อยากให้เห็นเรากูไม่ได้ถ่ายมึงหรอกกูถ่ายภาพรวม อะไรประมาณนี้ทุกคนอย่าว่ากันเนาะ บางคนมันก็เกินไปฮะเราก็เหมือนกันเราไม่อยากให้ใครมาถ่ายเราตอนกินหรอกแต่เราก็ไม่ได้เจาะจงเขาไง ถูกไหมเราถ่ายแบบเนี้ยผิดตรงไหน เขาไม่ได้ติดป้ายห้ามถ่ายนี่ยูทูบเบอร์ก็มาถ่ายกันเพียบ ไปไหมพาไปถ่าย พาไปดูบรรยากาศด้านหน้า อันนี้ไม่ได้เป็นการรีวิวนะเราไม่ได้เอ่ยชื่อว่าที่ไหน ไม่ได้เป็นการรีวิวค่ะ เห็นไหมเขาจะไปหยิบไม่อั้นค่ะทุกคนแต่เหลือเขาปรับเหมือนกันนะ ทุเรียนไม่อั้น เห็นไหมฮะนี่เอาทุเรียนไว้ก่อนนี่ข้าวเหนียวทุเรียนบิงซูก็มา เวลามันกินเลี่ยนๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ย เขาก็ต้องมีมังคุดอันนี้เป็นยูทูบเบอร์มาจ้ะ เริ่มกันแล้วทุกคน ละกงละกำเงาะก็มานะจ๊ะทุกคน เขาก็รับกันไม่อั้นตรงนี้เลยน้ำดื่มฟรีจ้ะทุกคนจ้ะอันนี้เป็นตลาด นี่ฮะทุเรียนเห็นไหม ไม่อั้นเลย นี่ นะ เลิศไหมล่ะ รับกันไปไม่อั้น นี่น้ำดื่มฟรี เยอะไหม ของกินเพียบข้าวเหนียวกับทุเรียนก็มา ส่วนด้านซ้ายด้านนอกก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปแต่ถ้าเกิดจัดบุฟเฟ่ต์นี่อยู่ด้านในเราไม่ได้มารีวิวนะจ๊ะ เรามาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูจ้ะ นี่ฮะ บางคนเขาไม่ให้ถ่ายต้องระวังค่ะทุกคนจ๋า เคารพสิทธิ์เคารพสิทธิ์นะฮะแต่ไม่รู้จักกันเราก็ถ่ายไปไม่ได้เอาไปทำอะไรนะฮะ โอ้ยดูสิทำไมรอบนี้คนไม่แน่นน่ะ ตอนนี้เขามาวางก่อนใช่ไหม เขามาวางก่อน ใครที่มาตี 2อ่ะทุกคนก็มานั่งตรงนี้ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาตี 2อีกสักพรุ่งนี้อีกสักวันหนึ่งได้ไหม น่าทานเนาะ เลิศเนาะ เลิศมาก เลิศอะทุกคน